น้ำมันดูด10ล้อครับ สภาพภายในก็จะเป็นแบบนี้ ดำเละเทะเลยครับ นี่ขนาดผ่านกองแล้วนะ เห็นไหม อย่าหาทำนะครับ น้ำมัน10ล้อ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันที่ว่าเดินหัวฉีด ตับตับตับคันขาวนะครับ พอดีลูกค้าเข้ามาเอาของที่รถ ก็ทางเราก็ได้สอบถามนะครับ สรุปเขา ดูดน้ำมันจาก10ล้อนะครับ มาเติม แบบคลิปก่อนนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ เกี่ยวกับน้ำมัน10ล้อ นะครับ ที่ว่าราคาถูกกว่า ใช่ครับเขาเติมจากปั๊มทั่วไปของเหมือนเราเลย ปั๊มใหญ่ๆ ปั๊มดีๆเลย ปั๊มปกติเลย แต่ เหตุผลที่ว่า10ล้อเติมเอาน้ำมัน10ล้อมาเติมเนี่ย คือถังน้ำมันเขาเนี่ย เป็นถังเหล็กนะครับ แล้วก็มีกองโซล่าเขาเนี่ยมีถึง3ชั้นเลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับรถกระบะทั่วไป รถกระบะทั่วไปจะมีกองแค่ชั้นเดียวนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายให้ดูว่าที่กองมีทั้งเศษน้ำเศษเหล็ก เต็มหมดเลยนะครับ ก็เนี่ยหัวฉีดที่ผมซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะลงช้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองเทสให้ดูเบื้องต้น นี่นะครับ มันจะลงช้ามากเห็นไหมครับ แต่อันก่อนหน้านี้มันจะลงร่วงเลยเห็นไหมครับ ก็คือ เอาเม็ด orifice เนี่ยมันเสีย เนี่ยครับเม็ดเล็กๆเนี่ยครับจะเป็นตัวอั้นแรงดัน ตัวนี้สำคัญเลยครับ มีเศษเหล็กเศษตะกอนอะไรเข้าไปอุดรู หรือไปบดกับ บดกับ จานบนมันนะครับ มันก็จะทำให้เกิดรอย รั่วรอยร้าวรอยแตกที่เป็นเส้นผ่าอยู่ข้างใน มันก็จะเสียนะครับแรงดันก็จะเก็บไม่ได้ ก็จะพังนะครับ ยังไงก็ฝากเตือนนะครับ พี่น้องชาวบรรทุกทุกท่านนะครับ เติมปั๊มปกติดีที่สุดครับ อย่าไปเติมครับน้ำมัน10 ล้อไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าซ่อมไม่คุ้มกันนะครับ กับเงินที่เสียไป ใช่ครับ เราซื้อน้ำมันถูกจริงครับ แต่เวลาซ่อมมันแพงนะครับ เพราะว่ากลไกของหัวฉีดคอมมอนเรลเนี่ยมันมีซับซ้อนมากมายเลยนะครับ มีทั้งเม็ด orifice ที่จะต้องเสียไปนะครับ เม็ดนึงก็เป็นพันนะครับ เบิกใหม่เนี่ย นะครับ ปลายอีกเข็มหลวมหมดเลยนะครับ ใช้ไม่ได้ครับ ปลายนะครับ เสียหมดนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ไว้เตือนสติ พี่น้องชาวบรรทุกทุกท่านให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ